สวัสดีครับผมไวพจน์ ชาแนล มาพี่น้องมานี่ เปิดหน้ายาง สองห้าหนึ่งพี่น้อง ที่มันเปิดมาท่านเบิด แล้วก็แท่นต้นที่มันตายพี่น้อง ไอ้โป๊ไม้ก็ลวดไม้มา เปิดหน้าใหม่โป๊ไม้พี่น้องลวดไม้ เปิดหน้าใหม่เปิดหน้าใหม่ เปิดหน้ายางป่าสองห้าหนึ่งพี่น้อง ปิดแหละ ซึม เลาะแดนเพิ่นครับเนี่ย เลาะแดนเลาะแดน เฮ็ดสามหน้าครับ กะต้นหนึ่งทำได้สามหน้า ยังกำลังเฮ็ดคลิป ต้นหนึ่งเอาสามหน้าพี่น้อง เออมีทำนั่นล่ะ จะเอามาไหม เปิดทุกเม็ดแล้วจะไปเอาไหม เปิดเพราะให้มันออก ไปพี่น้อง ไหลจวดจวดจวดเดี๋ยวพี่น้องเปิดไมค์กัน <laughs> ลวดใหม่ถ้วยใหม่ลิ้นใหม่พี่น้อง เป็นแนวใหม่ๆ ผมการระยะไว้แล้วครับ โอ้หน่าหน่อยไม่เอา จังไปต้นเนี่ย สองห้าหนึ่งครับผม เปลือกบาง เปลือกบางบาง ย่อยแล้วพี่น้อง หยดแล้วหยดแล้ว เปิดใหม่พี่น้อง หยดป๊อกป๊อก เสียงลงมาแล้วเหรอ ประมาณนี้ บ่มีข้อจำกัดตายตัวด้วยครับผมสวนผมกรีด เปิดเวลาว่างครับ ไม่ได้ว่าเดือนนั้นเดือนนี้นะครับ เวลาที่ว่าง มีเวลาเหมาะสมนะครับเปิดครับ ไม่มีกำหนดตายตัวของผม นี่พี่น้อง มีดแรก มีดแรกเปิด สองห้าหนึ่ง คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับผม ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ กดติดตามไวพจน์ ชาแนลให้ในเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ